พี่น้อง อ๋อจ้าโอ้ย อ่า อ้าพี่น้องค่ะ
เฮ้ยเก็บด้วย
อืม งามๆเลยเจ้าเนี่ยพอแล้ว นี่เจ้า สวัสดีเจ้าพี่น้องสุภูสุขคนนะเจ้าวันนี้ก็อยู่กับแพงฮักบ้านนานะเจ้าแล้วก็ใครเอ่ย
อืมคุณครับ
สวัสดีครับเลยค่ะ
ครับ
เจ้าวันนี้อันเฮาสองแม่ลูกก็มาหาเห็ดเหมือนเดิมนะเจ้าเนาะก็วันนี้ก็มากับตั้งบ่าวไทยบ้านมากันสามคนนะเจ้าก็วันนี้เดี๋ยวเขามีคนละตะกะไม่มีตะกร้าใหญ่เลย <laughs> เจ้าแล้วก็ของโชกุนเจ้านี่ ตะกี้โชกุนได้มาละ <laughs> อืม ไปไปเดี๋ยววันนี้มารุ่นด้วยกันนะเจ้าว่าเขาสองแม่ลูกจะมานก่อนนะเจ้าเนาะในเรื่องหาเห็ดนะเจ้า ไปเขาเข้าป่า ไปเลย
อันนี้ อันนี้จะได้คนตา เฮ้ยเห็ดผึ้งแดง
เออเห็ดผึ้งแดง ไปไปไป อืม
ไม่อยากตัดขา
เออไม่ตัดขาก็ใส่ไปเลย
โอ้โหมันกระจายอย่างนี้นะ
อืมมันมีหมูก็พอดีดีละ เออมามาใส่มือแม่ เห็ดผึ้งแดงเจ้ากำลังออกอันอันหนึ่งดอกนึง อืม
เยียบเยียบ
อ่าเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ อืม
เอาโอ้เสียมือมาไว้ อ้าว
อืมอืมติดมือมาแล้วไม่เป็นไรเอาใส่มือแม่
มีลูกมันด้วย
มีลูกด้วยเหรอ เห็ดผึ้งแดงนะเจ้า
ขอมอง
เห็ดผึ้งไข่แดง เห็ดผึ้งอันนี้หวานเจ้า หาอีกมีหมูก่อน
ออกไม่ออกเป็นหมู่เลยอะ
เนอะอันนี้แม่ขอเก็บนะโอ้ โหสาม สามดอก อืมพอแล้ว เห็ดผึ้งนี่แกงล้ำล้ำพี่น้องเจ้ามันหวานเจ้า พอแล้วเจ้า
มีหนอกด้วย
ดอกงามขนาดเลย เห็ดอะไรรู้จักไหม
ก็เห็นแป้ง
เห็ดน้ำแป้งเออไป
แป้งใหญ่มั้ง
แป้งนั่นแหละไม่ใหญ่ดอกแป้งใหญ่จะออกเหลือง
นี่
ๆอ๋อไป โอ้เห็ดน้ำแป้งเจ้า
เห็ดแป้ง
อืม
อันนี้มันหลบ
นี่ไง
หลบอะไรตรงนี้เนี่ย
ไป อืม เห็ดนาเลเจ้า เนี่ยเขาละ โอ้ เท่เลย
นี่นี่
อืมเอาเห็ดนาเลดอกงามงามพี่น้องเหรอ เออ พอเฮ็ดเขาแล้วเจ้า พอเฮ็ดแม่เหรอ หัวโลก
ไหน
หาเคลียร์เพิ่มตามใกล้ๆดอก เดี๋ยวมันมีหมู่มัน เหมือนว่านี่เฮ็ดเริ่มห่างเนาะ นะเจ้าเพราะว่าเหมือนกับว่าฝนมาได้ลงนะเจ้า กระดินก็เริ่มแห้งๆแล้วเจ้าดอกเฮ็ดก็ขายเฮ็ดก็ออกแห้งๆหน่อย แต่ก็ยังพอมีฮื้อได้เก็บนะเจ้า ไม่จับเลยอะลูก
บอกกูมันหัก
อ๋อก็ฮัก
นี่
เห็ดอะไรลูกไหม
เห็ดไหน
นั่นแหละ ตอนนี้แพนกับโชกุนแยกกันหานะเจ้าตอนนี้โชกุนอยู่กับป่อเนาะ <laughs> เห็ดก่อเจ้า สองดอกเจ้า โอ้งาม เดี๋ยว ตรงนี้กำลังงามเจ้า ที่สองเจ้า อืมพี่น้องโอ้ เห็ดก่อส้มเจ้าพอ นี่ นี่ อืม เอาเลยว้ายน้อง นี่เจ้า ไปพี่น้องพอเหรอ โอ้พี่น้อง งามเจ้า นี่ผึ้งเหลืองเจ้าเนี่ย โอ้โห อืม นี่เจ้าตะกี้ กล่องไว้ก่อนเนาะ นี่เจ้ากล่องกิน โอ้ยพี่น้อง แบบงามๆเลย เอาดอก เอาละเจ้า อืม นี่จนบ่เท่าเจ้า เท่าแล้ว อืมหันเจ้า นี่ นี่ดอกงามๆเลยเจ้า อืม ดอกงามๆ อืมเฮ็ดอย่างนะเจ้า โอ้ เฮ็ดทานเจ้าทานน้อยแบบนี้กินล้ำนะเจ้าเฮ็ดอันนี้นะ โอ้ตะกี้แพงเผือเหยียบเจ้าพี่น้อง พอละ เป็นประมุนน่ะ เจ้า เห็ดผึ้งเหลือง จะมุ่นสักหน่อยเจ้า นี่เห็ดออกโอ้ยเห็ดกอพี่น้อง ดอกเท่าเก่าก่อนเนาะแต่ว่าขาใหญ่ดิเจ้า ใจก็เห็ดโอ้ยพี่น้องพอแล้วแต่ว่าแพงมาได้มาตั้งนี้ ตรงนี้ได้อยู่เจ้า อันนี้บ่ได้ กิน อันนี้ ได้อยู่ ดอกบอกงามก็เอาเนาะเจ้าเนาะแต่แข็งเจ้าดอก โอ้ยนี่นี่มันดอก สภาพดอกนี่ บ่เป็น <laughs> บ่บ่ใครงามแต่ว่าดอกแข็งเจ้า เห็ดอันนี้ชอบออกเป็นหมู่ๆนะเจ้าเดี๋ยวหาต่อเรื่อยๆนะเจ้า เอ้ยหันพี่น้องพอออกหันเจ้า ดองเจ้า อ๋อขามันใหญ่ดิเจ้าถึงดอกบ่ไข่งามนะแต่ขามัน ขาใหญ่แล้วขา นี่เจ้า โอ้ดอกนี่บ่ได้มุนเจ้า อืม ดอกนี่งาม งามแล้ว นี่ ดอกเท่าแต่อ่อน เนี่ยเจ้า โอ้พี่น้อง นี่ สามดอก อืม งามๆเลยเจ้านี่ นี่เหรอ เห็ดผึ้งเหลืองเจ้า เห็ดนาวัวนะเจ้า อันนี้มันบานละ นี่อีกดอกหนึ่งเจ้า เห็ดนี่จะสีเหินนะเจ้าเอาไปนึ่งนะเจ้า ล้ำ เห็ดน้ำวัวเจ้า หน้าวัวน้ำวัวนะหรือบางคนก็ห้องเห็ดกอหอมนะ เจ้า เห็ดแป้งเจ้า เห็ดแป้งเห็ดแป้ง อืมเจอแล้วเจ้าพี่น้อง อืมเห็ดแป้งเจ้า เห็ดแป้ง ดอกใหญ่อยู่เจ้า ดอกหนึ่งเจ้า เห็ดกอก่อฮะ เห็ดกอเจ้า ก็เขียว ก็เขียวก็ส้มเนี่ย แก่แล้วเจ้าแต่ว่าดอกแข็งอยู่ ไปอยู่กับพ่อยังไงเดี๋ยวดูผลงานหน่อย อู้ หู ผลงานเจ้าคุณ นี่ เอาเอาของปอกมาใส่ก้า
บ่แม่นหาเอง
หาเอง
อยู่กับปู่นี่เห็ดนั่นเองงามๆเลย
อยู่กับพ่อเห็นแล้วแลมงามไหน
เนี่ย เห็นบ่
ระวังระวังเห็นพังระวังเห็นพัง โอ้ โอ้
ดีเห็ดกอ
อืม อ่ะ
เอ้าเงี้ยค่ะ นี่
เฮ้ เฮ้ โอ้ โอ้ยดอกงาม
<laughs>
โอ้ไหนเดี๋ยวโชว์ใกล้ๆพอละ อืมพอเฮ็ดเปิ่น ดอกใหญ่งามๆเลยเจ้าอาเจ้าคุณตัดขาไหม อ่า
ไม่ตัด
ฮะไม่ตัด
น่ะนี่ชื่อยังไม่ตัดเลยเนี่ย
เออไม่ตัดไป หาเห็มหาเห็มหาเห็มว่าแม่ยังไม่เจอเลย โอ้ยสองดอก อืม เฮ็ดอะไรอย่างเฮ็ดนั่นแหละทั้งสองดอก
คือขายาวอะ หูขาหัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่
อืม อืม ดอกเท่าได้อยู่เจ้า โอ้ น่าเลยเจ้าสีม่วง นี่ดอกเดียวเจ้า อืมนี่แหมดอกเจ้า โอ้ดอกใหญ่จะบ่เจอจะบ่เก็บเห็ดที่ตัวเก่าบ่บ่เจอเด้อ โอ้ยดอกนี่ สีม่วง เลยเจ้า ใส่ผ้าคลุมหน้าแล้วเจ้าบ่ไหวแล้ววะนะยุ่งวะนะ <laughs> เออ เออหันหันก่อน เออแล้วก็ใส่หมวกด้วย <laughs>
ให้เธอ
เออ เฮ้ยแม่ก็เจอนี่ดอก แป้งเจ้า
เฮ้ย
ฮะ
ตกใจหมดนึกว่าเห็นแล้วแหละ
เดี๋ยว
ไม้
ไม้โอ้ย ทำโชกุนตกใจได้เนาะ อืม ให้น้ำแป้งสามดอกนี่งามๆเลยเจ้า
เจอแล้วไหม
อืมเห็ดกอเจ้า อุ้ยเห็ดกอตรงนี้งามงามเจ้า
เป็นหน้าสุดท้ายของพา
ไหน เห็ดอะไร เห็ดอะไรเหรอ นี่เห็ดมันถูกแดดแล้วเจ้าเพราะว่าฝนหมดลงมาเนาะ ดูดอกนะเจ้านะดอกมันจะมางามแตกๆอ่ะมา ใส่ตะกร้าอ่ะ
นี่ ตะกร้าทุกคนฮ่าฮ่า
ผมใจใหญ่ อืมพี่น้อง อ๋อเจ้าเอ้ย อ่า อ้าพี่น้องค่ะ
เฮ้ยเก็บด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวได้
โอ้โหพี่น้องว่ามันส้นเหรอ ห้องนี้มีเหรอ อืม
นี่แบ่งกัน
อ่ะเดี๋ยวเอา
โอเคอ่ะ
อืม ครับ อืม เพื่อ ดูกูว่าขอใส่ตะกร้าตัวเก่าวะนะ อืม งามเลยเจ้าพี่น้องเนาะ โอ้ยนาแลเป็นตุ่มๆเลยเจ้า
ดอกเล็ก น่ารักจริงๆดอกเล็กเกลือของพี่ห่วงความรัก มันเจอเห็นแล้วแหละ พอที่เจอเห็นแล้วแหละไม่ตก
เฮ็ดขี้ไก่เดือนเจ้า
นะ ไหน ก็คิด
เจ้าเฮ็ดกอเจ้า ดอกงามงามเนาะ อืมเห็ดกอนี่ดอกเจ้า อู้หัน หันดอกเจ้างามงาม อืมดอกงามงาม งามพอแล้วเจ้า อู้ย นี่ดอก อืม เห็ดก่อเห็ดส้มเจ้า นี่เห็ดดองเจ้า อู้ อืมดอกงามๆเลย อืม จ้ะโอ้ หมูมัน เสียดายดอกงามๆเจ้าเป็นล้าเจ้า เห็ดก่อเจ้า ดอกงามๆเลย โอ้ยขวายแล้วเจ้าวันนี้เดินจน ไกลเลยเจ้าเนาะส่วนโชกุนก็แยกไปหากันตั้งปอโชกุนพองนะเจ้าเนาะ
ฮะ
อ่ะ
นี่
นี่
แยกกับพ่อ
โอ้ จ้ะ ผลงานโชกุนนะเจ้า
แยกกับพ่อ
นี่เป็นหาคนเดียวนะเจ้าถ้าเฮ็ดถ้าเป็นบ่ป้านี่เป็นจะแบบเอาใส่ตะกร้าเลยนะเจ้า
ถ้าเห็นอะไรทนไม่ไหวฉันเก็บไปแล้ว
เออ อันนี้ผลงานของ แพงนะเจ้าอันนี้ เนาะ
เห็ดรวมนี่โชกุนได้เห็ดงามอยู่มื้อนี้
เจ้า เจ้าสำหรับคลิปนี้นะเจ้าเขาสองคนเนาะ ก็คงต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะเจ้าหาอยู่หาเออหาอยู่หากินตั้งใจนะเจ้าก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราตัวแน่เจ้าเนาะ
โอ้เจอเห็นแล้ว นี่ยังไม่ได้ตัด
อืมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
ยังไม่ตัด สวัสดีครับ
เอามีดออกก่อนเอามีดออกก่อนเอาใหม่
สวัสดีครับ
หาได้สองถุงเจ้าคนเดียวเขา สองถุงทำเป็นถุงละห้าสิบบาท อ่า
ซื้อต่อซื้ออร่อย
ขายได้ขายเอาเลยนะ
ส่ง
<laughs> อ่านี่โชกุนหาเงินคนเดียวเจ้า ไปหามาเอง
จะไปซื้อ
ขายเอง
เสื้อทันจิ ลูกเฮ้ยวันนี้จะสั่งละวันนี้
เออ ไปไปไป
เดี๋ยวจะเสีย
ขาตั้งเบาขึ้นน่ะ
แล้วเดี๋ยว ปานวาดี
หาเอง หาเงินจ่ายเอง